สวัสดีค่ะ FC ทุกคนทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง ต่อคลิป 2 พี่น้อง ขออนุญาตบัดคำเด้อ มีเสียงเพลงเสียงลำ มาบุญบ้านเวียงไผ่ อันนี้จะเป็นหมอลำเสียงสวรรค์ ภาษาลาวอ่านว่าเสียงสวรรค์นะพี่น้อง งานบุญบั้งจูดบั้งไฟพี่น้อง ผู้ข้ามีแต่มาจูดบุญบั้งไฟพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ ขออนุญาตบัดคำ เพราะผู้ข้าก็บ่มีหมู่ บ่มีพวก บ่มีทีมงานพี่น้อง อาศัยกันแบบนี้แหละพี่น้อง อันนั้นรถแห่
เสียเฮือง เสียเฮืองเนาะ จดเสียเฮืองเฮา เสียเฮืองเข้าฮอบมานี่เนาะ เสียเฮืองมีสองบั้งล้วนกันเด้อ จบบั้งนี้สองบั้ง
ขึ้นมาบอกหักมาเลยพี่น้อง
แอดดี้ เสียเฮืองขึ้นระบบนี่ กำลังเริ่ม ผู้ใดบ่มีฮอบ เสียเฮืองมีสองบั้งขึ้นบาดเดียวโลด มันสิบ่ลงซื่อเนาะ ผู้ใดแล้วแล้วมาหากรรมการเฮา อยู่ในหั้นมันมีกรรมการเฮาขึ้นหาง บั้งที่หนึ่งเนาะ แต่ว่าเสียเฮืองเฮามีสองบั้งเนาะ เอาบั้งที่สองก็เตรียมขึ้นหางเด้อนะ จุดชนวนเดียวเนาะ กติกาเฮาเนาะ 3 โลสู้กับ 6 โลเนาะ เฮาอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน กรรมการขึ้นหางได้บ่ว่าที่ใดเนาะ ผู้ใดพร้อม นับบ่ หนึ่ง สอง
แม่นพี่น้อง
สาม ไปแล้ว เสียเฮืองไปบ้านโพนเฮาแล้ววะนี่ เสียเฮือง เสียเฮืองไปสวรรค์มาแล้ววันนี้ แดนสวรรค์
เด้อพี่น้อง บั้งไฟใหญ่ทันได้จูด
เสียเฮืองขึ้นก่อน เป็นบั้งที่สอง แอดดี้ แอดดี้บ่ แอดดี้ หมายถึงท่านพระวันแขน แอดดี้ แอดดี้ลอยฟ้า แอดดี้ลอยฟ้าเนาะ แอดดี้ลอยฟ้ากำลังมัดมานี่พี่น้อง
มืดมืดพี่น้องเอ้ย
ยังในเมื่อกี้นี่พระวันเคน ปวดขึ้นแน่ๆบ้านยังพระวันสอน ซื้อได้เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้ แอดดี้แอดดี้
รอรุ่นเด้อพี่น้อง
แอดดี้บ้างยังนี่ เขา ยังบ่ พ่อแล้วยกมือ บ่ให้เสียเวลาไหล มาการครับพร้อมนับหาฮอดหนึ่ง ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ไปแล้วไปแล้วแอดดี้แอดดี้ขึ้นไปแล้วแอดดี้ ไปตรงๆมานี่บ่มีชายแล้วไปแล้วแอดดี้บ่มีไผขึ้นไปน้ำบ่ มีผู้เดียวขึ้นไปพอแล้วห้า สี่
รุ่นเด้อพี่น้อง
สามสองหนึ่งไปแล้วอ้าวเจ้าลุยไปธาตุพลหรือว่าไปตลาดดงบ่เจ้าลุยสิไปปลายางอยู่ตลาดดงไตอ้าวแล้วเจ้าลุยไปตลาดดงแกดอนตูมมาไปความดอนตูมไปฮอดดงมาไฟปานเด้อ เอาเจ้าหยังมานี่ขึ้นต่อ ครับ เจ้าหยังเนี่ยเจ้าหยัง เจ้าหยังมาเสนอเสือ เอาเจ้าหยังขึ้นห่างเจ้าหยัง
ที่นี่ยัง
แดงสวรรค์บ่พ่อหมอนับบ่ ห้า สี่
เดี๋ยวนะพี่น้อง
สามสองหนึ่งโอ้ยแดนสวรรค์ไปแล้วแดนสวรรค์ขึ้นไปแล้ว
สุดแล้วพี่น้อง
ธาตุพลแล้วไปทั้งพระธาตุพลแดนสวรรค์โฮ ขึ้นไปแล้ว วันนี้ถือว่าทีมงานจัวแก้วได้วันนี้ได้ไอ้จัวแก้ว ถือว่าบั้งไฟแสะถือว่า เอาจัวแก้วขึ้นแล้วบ่ เอาจัวแก้วบ่ขึ้นห่าง จัวแก้วจัวแก้ว ไฟโมเมนจัวแก้วลงมาก่อน เอาจัวแก้วขึ้นก่อนจัวแก้วสิขึ้นวานเงิน เพิ่นว่ามีเงิน1 ล้านอยู่ในมือเพิ่นก็สิขึ้นวานบ่ได้อยู่นอดป้า
กำลังเอาบังไฟใหญ่ขึ้นพี่น้องบังไฟแสนพี่น้องรอรุ่นเด้อ
ขึ้นไปแล้ววันนี้มัดอยู่วางนั่นบ่หรือเอาขึ้นไปอีกบ่
บังไฟใหญ่พี่น้อง
เอาอยู่วางนั่นแล้ววันนี้ถือว่าวันนี้ขันรายการ บังไฟจุดถวายบังไฟแสนพี่น้องได้เบิ่งได้
ไอ้เบิ่งสังขารเจ้าของนี่นะ <laughs> บ่ไหวกำลังมาเสีย
โทษนะพี่น้อง
เอาเสียตุ้ยกันมาแล้วผู้ที่เป็นคนหลายหลายเห็นเนาะหมวกสีเอาอย่างคำพาเด้อ อยู่ดีๆก็เฮียปานนั่นบ่มีเงินมาได้ดอกพวกนี้ขึ้นไปซื้อ เอาเสียตุ้ยอยู่ใส่ยกมือนะ เอาเป็นญาตินี่หันเอาสิมาใบขาสั่นจัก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 อยู่นะหัน เย็นๆนะ ใบ1,000 บาทเอาไว้ให้คุณซกแน่คุณซกสอนเพิ่นอยากได้เพิ่นมักได้ใบ1,000 บาทนั่น เจ้า
เพิ่นขึ้นไปเต็มมันพี่น้อง เจ้าของบั้งไฟขึ้นไปเทิงแล้วพี่น้อง
เอาประกาศเด้อสร้างบั้งไฟสปอร์ตเขาจะซื้อบั้งไฟจาก ท่านผู้สวรรค์เพิ่นท่านบุญมานั่นพุ่นเด้อ
บั้งไฟใหญ่พี่น้อง
ห่างน้อยทั้งพุ่นละ เพิ่นประกาศเจ้าทั้งนั้นน่ะ
ขึ้นไปบ้านเงิน
ไปคัดอยู่พุ่นเด้อ
ขึ้นไปบ้านเงินพี่น้อง
เพิ่นว่าไผเพิ่นท่านได้ใส่ได้หยังพยันบ่ได้คัดเพิ่นว่า
ปิวลงมาแล้วโอ้ยคนเราใบ100 บาทมันนี่ใบพันกีบ <laughs> มาแล้วเฮียคำพาเฮียคำพาวานแล้ววานแล้วพี่น้อง
บ้านเงินพี่น้อง
ไล่สดเนี่ยมันเงินดอนบ่อนเบิ่งแน่สีดอนดอนนั่นเงินดอนเอาลงมาแล้วเงินดอนเอาใบนี้คือปิวใบนี้ปิวอันนี้ไปแล้วจงไว้ให้กรรมการนี่เด้อกรรมการใบ1,000
บ้านเงิน
บาทใบเดียวพอ
บ้านเงินค่ะ
ได้ซื้อเบียร์กินมาแล้ว <laughs> เอาละเฮียปานวานแล้วเฮียตุ้ยอยู่ทางไหนเฮียตุ้ย เฮียตุ้ยขึ้นอยู่บ่ หวานเงินก่อนจะจุดบั้งไฟมาสั้น ลูกหลานเราก็ไปเก็บเงินมาดิ ถือว่ามาแล้วพี่น้องประเพณีบุญบั้งไฟใหญ่บ้านม่วงไข่เฮา กลับมาอีกรอบหนึ่งวันที่8ปนี้เดือน5 ปี 2022มาดิ หวานไว้เด้อหวานไว้เวลาเฮาตะเวนสิตกดินแล้วมันกรรมการเฮาสิบ่เห็นมองเวลามันมืด
หวานเงินพี่น้องหวานเงิน
ใบพัดสิปีหรือบ่ใบพัดกีบหรือใบพันบาท ใบพันบาทเวลา มาแล้ว เอาพ่อหมอมาดิพ่อหมอ ยังหมดยังแจกบุญเฮียคุณคำปิวลงมาแล้วมีแต่ใบแสนใบแสนใบแสน ร้อย <laughs> มาแล้วพี่น้องทีละลึกไว้พี่น้องวันที่8 เดือน 5 ปี 2022มานี่ ถือว่าคณะกรรมการเอาหรือว่าเมืองไซบัวทองเปิดกว้างแล้ววันนี้ได้จุดบั้งไฟขึ้นไปแล้ว มีการแจกเงินมาดิพี่น้องมา นี่ค่าน้ำมันแพงบ่ต้องห่วงพี่น้อง ห่วงเงินอย่างเดียวห่วงเงินอย่างเดียว มาแล้ววันนี้ ปิวลงมาเงินปิวลงมาจงไว้ให้กรรมการเด้อจงไว้ให้ข้อชกแน่ข้อชกไปหักบ่ได้ <laughs> มาเสนอ
บั้งไฟใหญ่
มีเงิน 5,000 บาท
บั้งไฟใหญ่แจกเงินพี่น้อง
ผู้ใดเก็บบังไฟบางนี้ได้ 5,000 บาทเนาะ 5,000 บาทอยู่ในหัว
ພໍ່ບ້ານສອນຢ່າຕົວະຂະເຈົ້າ. ມັນມີພໍ່ລູກພໍ່ເມຍພວກຈຳນວນໜຶ່ງຊິໄປລະໄດ໋ດຽວນີ້ນັ້ນ. ອັນ 5,000 ບາດນີ້ມັນສົກໃຈວ່າຊັ້ນ. ຮອດແລ້ວ.
ໂອ້ຍ
ອ້າວ
ໃຫ້ທ່ານ
ພີ່ນ້ອງ
ທ່ານຜູ້ສະຫວັນ
ເຈົ້າ
ຈະເວົ້າຜູ້ດຽວມັນບໍ່ມ່ວນດອກ.
ເອົາ
ຂ້ອຍເວົ້ານຳ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ພໍ່ບ້ານກິດຕິ ອັນບອກພີ່ນ້ອງເຮົາຫຍັບອອກໄປແດ່ເດີ ພີ່ນ້ອງກິດຕິເດີ.
ໂດຍ.
ອັນໄດ້ເງິນໃບລະ 1,000 ບາດ 1,000 ບາດລະຫຍັບອອກແດ່ເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ບາດນີ້ເດີ.
ເຈົ້າ.
ຫຍັບອອກອີກແດ່.
ຕຽມໂຕເດີພີ່ນ້ອງ.
ອັນພ້ອມບໍ່ ເຮຍຄຳພາພ້ອມບໍ່? ຄັນພ້ອມແລ້ວຍົກມືໃຫ້ແດ່ເດີ.
ເຈົ້າ ເອົາບັ້ງໄຟມັນ
ບັ້ງໄຟໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
ອາຈານພູສະຫວັນ.
ເຈົ້າ.
ຂ້ອຍເວົ້າກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ.
ອັນລົດວີໂກ້ສີດຳນີ້ຖອຍອອກດ່ວນ ຖອຍອອກດ່ວນ.
ໂດຍ.
ລົດວີໂກ້ສີດຳນີ້ຄ່ອຍໆຂະເຍືອນອອກເດີ.
ຈັກແມ່ນຫຍັງຕິດ
ເອົາໃຫ້ພື້ນທີ່ບັ້ງໄຟແສນແດ່.
ຕິດຕົມຫຼືຕິດຄົນເນາະ. ເຈົ້າ.
ຄາບໍ່ຫຼືແນວໃດ ຄັນຄາໄດ້ຢູ່ຊ່ອຍເລີຍເດີ. ເອົາອອກໄປອີກແດ່ ລົດວີໂກ້ ຂໍອະນຸຍາດບາດຄຳ ໝາຍເລກທະບຽນທີ່ເທົ່າໃດ?
ເຈົ້າ. 9725 ເດີ. ຍັງ ຍັງ.
ເອົາແຕ່ 10 ໂລດ.
ເອົາແຕ່ 10 ບໍ່?
ເອົາແຕ່ 10.
ເອົາແຕ່ 10 ບໍ່ເຮຍ?
ເອົາແຕ່ 10 ເດີ.
ເຈົ້າ ອາຈານພູສະຫວັນນັບເດີ.
ເຈົ້າ. ເອົາພ້ອມກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເອົາພ້ອມຍົກມື. ເຮຍຄຳພາ ເຮຍຄຳພາພ້ອມແລ້ວບໍ່?
ເຈົ້າ.
ເຮຍຕຸ້ຍເດ້ ພ້ອມແລ້ວບໍ່? ເອົາ ພ້ອມຍັງ?
ໄດ້ບໍ່ເຮຍຕຸ້ຍ ໄດ້ບໍ່?
ຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ເບຣກກ່ອນພຸ້ນນະ. ເບຣກກ່ອນ.
ຍັງຂັດຂ້ອງ ຕັ້ງນີ້ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຊົ່າວ່າຊັ້ນ ນັ່ງໂລດ.
ມືສັ່ນພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ? ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ? ພ້ອມແລ້ວບໍ່? ພ້ອມຍັງ? ພ້ອມແລ້ວບໍ່? ໂອເຄ ເອົານັບ ອາຈານພູສະຫວັນ ນັບ ນັບ ນັບເດ້ ອາຈານພູສະຫວັນ.
ເຈົ້າ.
ເອົານັບເດ້ ນັບກ່ອນ ນັບກ່ອນ.
ນັບຕັ້ງແຕ່ຫ້າ ຫ້າ ບັ້ງໄຟແສນຂຶ້ນແລ້ວ ບັ້ງໄຟແສນ ໄປແລ້ວ ບາດນີ້ເສຍຕຸ້ຍ ເສຍຕຸ້ຍ ບໍ່ເຫັນໃຜເລີຍ ບາດນີ້ໄປທາງໃດ ບັ້ງໄຟຫາກໍບໍ່ເຫັນ ບາດນີ້ເຫັນບາດນີ້ ໄປແລ້ວເສຍຕຸ້ຍ ບັ້ງໄຟແສນ.
ພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົາຕົວແຈວຂຶ້ນຫາງເລີຍນະ ຕົວແຈວ
ໄປຢູ່ພະຍາ
ຕົວແຈວຂຶ້ນໄປຫາງເລີຍ. ມອບເງິນອີກຈັກລ້ານຕົວແຈວ ຈັກລ້ານ 500,000 ບໍ່? ເງິນ 500,000 ຕົວແຈວຊິຂຶ້ນໄປບ້ານເອງ.
ເອົາ ເປັນຕ້ອງໄວ້ແລ້ວກໍຢ່າລືມເດີ.
ພະບາດສອນ ເຈົ້າເບິ່ງດູບັ້ງໄຟແສນນະ ໄປຮອດໃສ ຫຼຽວເບິ່ງດູ.
ຂໍຝາກກົດໄລກົດແຊ
ຫາໄປຢູ່ຕະຫຼາດດົງບາດນີ້.
ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.
ຕະຫຼາດດົງຢູ່ໃສ? ຕະຫຼາດດົງ.
ບໍ່ແມ່ນຊິກັບມາ
ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ ເຮຍຕຸ້ຍເດີ ເຮຍຕຸ້ຍ ເຮຍຕຸ້ຍຊິໄປພັດທະນາຕະຫຼາດດົງຕໍ່ວ່າຊັ້ນ.
ເອົາ ບ້ານໃດຢູ່ຫັ້ນນະ? ເພິ່ນມີບ້ານ ເພິ່ນມີບ້ານຢູ່ຕະຫຼາດດົງບໍ່ເຮຍເພິ່ນນະ?